ความกลัวคืออารมณ์ความรู้สึกที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่หลายครั้งมนุษย์เรากลับเลือกที่จะท้าทายกับสิ่งที่ทำให้กลัว ซึ่งในภาพยนตร์ The Eyes Diary คนเห็นผีมีอยู่สามสิ่งที่คุณต้องกลัว กลัวความสยอง romantic นี่คือภาพยนตร์ romantic horror ที่จะทำให้คุณขนลุกและซาบซึ้งไปพร้อมๆกัน ผ่านการกำกับของมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีระกุล ที่เคยฝากผลงานสุดหลอนอย่าง คนผีปีศาจและ สิบสาม เกมสยองมาแล้ว
หนังเรื่องนี้นะ จริงๆมันก็คือหนังรักที่มีอุปสรรคคือความตาย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนที่เรารักตายจากเราไป โดยที่มีอะไรบางอย่างติดค้างคาอยู่ แล้วเราพยายามจะสื่อสารกับเขา
นอนตื่น
กลัวการแสดงสุดสะพรึง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สี่นักแสดงนำที่เคยได้รับรางวัลด้านการแสดงมาแล้ว ซึ่งการแสดงของพวกเขาจะทำให้คุณเชื่อ จนรู้สึกได้ถึงความกลัวและความรักของตัวละครที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม
มันแตกต่างจากหนังผีทั่วไป มันไม่ได้สักแต่ว่าทำให้คนดูตกใจ มันมีเรื่องของความรักด้วย ผมรู้สึกว่าเคมีผมกับโฟกัสเนี่ยสำหรับผมแล้วผมว่ามันลงตัว
ปาเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ แล้วก็เหมือนให้ความสำคัญกับสิ่งของที่แฟนให้มา ส่วนของปาเนี่ย ถ้านับดีๆ แล้วน่าจะเป็นคนที่เห็นผีเยอะที่สุดในเรื่องเลยทีเดียว
กลัวภาพหลอนติดตา กับงานสร้างของภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณต้องเชื่อในสายตาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของคนตาย พร้อมเรื่องราวของเจ้าของที่ตายโหง และพร้อมจะทวงคืนทุกเมื่อ เท่านั้นยังไม่พอ บรรยากาศชวนผวาของสถานที่ถ่ายทำจริง ที่จังหวัดเชียงใหม่ อย่างบ้านไม้หลังเก่าที่มีศพคนตาย หรือโรงพยาบาลร้างที่มีประวัติสุดสยอง ซึ่งจะกลายเป็นภาพติดตาคุณไปตลอด
พอมาดูสถานที่จริงๆอ่ะมันมีความขลังของแบบความเป็นมาของแต่ละซีนอะไรเงี้ยครับอย่างบ้านเงี้ยครับบ้านดูน่ากลัวดูวังเวงเลยครับแล้วก็บ้านที่แขวนคออะไรเงี้ยครับขนาดผมเข้าไปเฉยๆอะผมรู้สึกว่ามันแบบน่ากลัวมันแบบว่ามันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดแทนอะ
สถานที่ทุกสถานที่ไปถ่ายเป็นสถานที่ที่ร้างจริงๆ prop บางชิ้นที่อยู่ในหนังนึกว่ามันเป็นของจริงที่อยู่กับสถานที่นี้ด้วยซ้ำอะมันเหมือนจนทำให้เมย์แบบ เฮ้ยหลอนมากอะอยากจะหยาบคายออกมาหลอนโคตรโคตรอะ
ทั้งหมดนี้คือความกลัวที่คุณจะได้สัมผัสจนเต็มตา เพราะไม่ว่าคุณจะเคยเห็นผีมาก่อนหรือไม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณกลัวการเห็นผีมากกว่าที่เคย The Eyes Diary คนเห็นผี สามสิบ ตุลาคมนี้
คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอ ทุกวินาที